ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับกับอุปกรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัย และก็การสั่งการบนแอปพลิเคชันบนมือถือแบบที่ใช้ค่อนข้างง่าย และก็ค่อนข้าง compact มากเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งแบรนด์นี้ที่เราจะแนะนำแต่ว่าในส่วนแบรนด์นี้ที่เราได้ฟังในส่วนของ Technical Product แล้วนะคะ แล้วก็เคสที่เอาไปติดตั้ง ซึ่งอาจจะต้องมีอุปกรณ์ในกรณีที่จะต้องแก้ปัญหาในส่วนของตัวไฟฟ้าดับแล้วและแรงดันไฟฟ้าตกนะคะ นอกจากในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมเหล็กฟอสเฟตแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมี safety สูงมากนะคะ มีการ protection มี Aerogel ในระดับเซลล์นะคะ ป้องกันอุบัติเหตุทางไฟฟ้าได้อย่างดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Inverter Charger Controller Battery Management System แล้วก็ตัวสื่อสารอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็ในส่วนของ Six Energy นะคะ ทีนี้ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ Gateway ที่เหมาะสมกับลักษณะของระบบเมนไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าขนาด หกสิบสาม แอมป์ของเมนไฟฟ้า หนึ่งร้อย แอมป์แบบ Single Phase แบบ Three Phase นะคะ หรือขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ รวมถึง gateway ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะคะสำหรับท่านที่แบบเป็นไซส์ขนาดใหญ่ โรงพยาบาล โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โรงงานผลิตนะคะ น้ำแข็งน้ำดื่มห้องเย็นนะคะ ก็สามารถทำได้แบตเตอรี่สามารถต่อ ชั้นสูงขึ้นไปเป็น stack นะคะขึ้นไปได้นะคะ มีหลายขนาดแล้วก็สามารถที่จะผลิตไฟกักเก็บไฟได้ตั้งแต่สิบกิโลวัตต์สามสิบนะคะห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย หรือเพิ่มมากกว่านั้นก็ทำได้นะคะ ก็มีการออกแบบที่ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของที่เรียกว่าสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ หรือเลือกที่จะไม่เชื่อมต่อก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้ ทีนี้ solution ที่อยากหลาย ๆ ท่านรอคอยกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่แล้ว หรือว่าเป็นต้องจะจะซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้เป็น solution ที่สำคัญก็คือจะมีอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับทั้ง ดี ซี Charger และก็ ดี ซี Charger เชื่อมต่อกับตัวโซล่าแล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ทำเขาเรียกว่า Vehicle to Load หรือ วี ทู แอล แล้วก็มี Vehicle to Home นะคะ ก็คือจ่ายให้บ้านนะคะ โหลดคืออะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ Vehicle to Grid ก็ได้นะคะ และยังไม่พอก็คือไหลจากแบตเตอรี่เข้าไปที่รถยนต์ไฟฟ้าก็ได้นะคะ มันจะสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมาก โดยเฉพาะอีกส่วนนึงคือไฟฟ้าตกที่จะต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย ก็จะอุปกรณ์ก็จะอยู่ในอุปกรณ์แค่ไม่กี่ชิ้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าแบบไร้รอยต่อเลยนะคะ seamless เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเออการที่สลับการทำงานแบบอัตโนมัตินะคะได้เลย แล้วก็ช่วยให้แรงดันที่มันตกจากสายส่งเนี่ยเราสามารถมาดึงพึ่งพาใช้จากแบตเตอรี่จากอินเวอร์เตอร์แล้วก็จากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็สำหรับพื้นที่ไฟฟ้าดับนานแรงดันไฟฟ้าตกเยอะ อาจจะต้องมีการออกแบบพิเศษอีกนิดหน่อยสำหรับตัว ถ้ากรณีเป็นระบบอัตโนมัติเพิ่มเติมสำหรับการเขียนโปรแกรมที่แบบดับนานๆพื้นที่ชายแดนพื้นที่บนภูเขาที่ยังไงก็ดับตลอดอะไรเงี้ยนะคะแล้วบ่อยมากอะไรเงี้ยค่ะแต่เป็นวันบ่อยที่ค่อนข้างนานด้วยอย่างเงี้ยนะคะแรงดันไฟฟ้าต่ำอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะออกแบบรองรับพวกแบตเตอรี่โซล่าพึ่งพาตัวเองและยังมีในส่วนของระบบสื่อสารอัตโนมัติอะไรต่างๆได้หลายอย่างนะติดต่อกับห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียงวัสดุนะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัศมีแก้วนะคะแล้วก็วิศวกรรจริงกิติราชโชติรวมถึงพื้นที่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศพม่านะที่ท่าขี้เหล็กนะคะที่ ฝั่งแม่สายนะคะฝั่งบนเขานะคะชายแดนก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันของจังหวัดเชียงรายนะคะจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านอย่างนี้นะคะเชียงใหม่ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะซึ่งก็เราเข้าใจในส่วนนี้รวมถึงจังหวัดตากและแม่สอดนะคะ ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีการรับประกันที่นานนะคะ อุปกรณ์มีการรับประกันระยะเวลาที่สูงมากนะคะอย่างน้อยก็จะมีเจ็ดปีมีสิบปีนะคะอุปกรณ์นะคะการรับประกันอะไรต่างๆนะคะก็อยู่ภายใต้การติดตั้งตามคำแนะนำของตัว Product ของแต่ละแบรนด์นะคะที่เรายึดถือไว้นะคะยังไงติดต่อคุณภาพสูงแก้ปัญหาให้ท่านได้จริงแล้วก็ยังมีผลงานที่ยืนยันนะคะ